หมดเข้าไป
โอ้โห นี่สองแล้วนะ
อะไรอ่ะ
นวดจนมาอีตัวเดิมแน่ๆเลยวะ
ตัวเดิมเหรอวะ อะไรวะ ครับ
เนี่ยอยู่เงี้ยอยู่ตรงนั้นตลอดชีวิตอ่ะ <laughs> ให้อยู่ตรงนั้นเลยนะ
ผ่านแล้วทีนี้ก็ต้องเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยไปอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม
เอาละ
ไม่มีวัน
ฉันกล้ามาก กล้ามาก
พลาดแล้วอ่ะก็ต้องเปลี่ยนตำแหน่งนี้วะ
โดนตัวเบ็ดด้วยวะ
ครับ
โดนเหรอ
น่าจะโดนว่ะคราวนี้ อยู่แล้วเอา เอา เอา เย้
รอสักที
สวิง
สวิงอยู่นั่นไง
สวิงของเต็มเลย ลากเรือไปอย่างเดียวเลยอ่ะ เฮ้ย เอาละเอาละ เอาละ โอ้ย เอาเรื่องเลยตัวนี้ เอาเรื่องเลย โอ้ยเอาเรื่องเลย
เออมันกดดีชิบหาย
กัดใกล้ด้วยไง
ไปนี่มันกดโคตรดีอ่ะ
กัดใกล้ด้วย แม่งดีหาย เอาเรื่องเลย หัวเบลเลอร์ เดี๋ยว
เจส เฮ้ย เกือบไป เฮ้ย
หวิงหัก
เกือบไป
หวิงหัก
เฮ้ยติดหมิ่นด้วยนะพี่ปุ้ยเร็ว
เหี้ยหวิงหักด้วย
โอ้
เดี๋ยว
โอ้ย
เอา อุ้ย
เจ็ดเป็ดโอ
เย็ดเป็ด
้ย
yes โอ้ยเย็ดเป็ด
โอ้ย
โอ้เอาจนได้
จะรอดแล้วนะครับตัวนี้โอ้ย ตัวนี้น่าจะมี7เนอะน่าจะ7
ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยกำลังซ้อนปลาให้ทอมเลยดูได้ไงเนี่ย
โอ้
ไซส์น่าจะมีไซส์7ได้ตัวเนี้ย อย่างใหญ่
มีหน้ามันออกไม่หยุดเลยไอ้ฟ้าเนาะ
โอ้โห กำลังซ้อนปลาให้ทอมมาดีเลย
โอเคครับ ได้ปลาแล้วครับ
เฮ้ยในที่สุดตามนี้ก็รอดครับ